Damage check โอ้ยแพ้อีกแล้ว ซาโตรุคุงเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ฉันเทียบไม่ติดแล้วล่ะ นี่ ถ้าอยากใช้ skill ของการ์ดใบนี้ให้เต็มที่ ต้องเล่นแบบไหนเหรอ
ไปนั้นเหรอครับ อย่างแรกก็
คราวนี้ฉันจะ ปกป้องเธอให้ได้
Generation 超えていつまでも永遠に響き続ける声を。
การ์ดไฟท์ Vanguard G สไตรท์เกต
Shout it out. 追い詰められてうせもなくて目をつけてもこの傷だらけの手で切ってくれる君がいるから何一つ諦めずにいられるなりたい自分になれる Generation 超えていつまでも響き続ける声を Shout it out. 歴史知る未来の自分へ聞こえるように魂を叫べ Shout it out. Now let me hear you say Like a Vanguard. If you feel it now, let me hear you say.
คุณวาคามิสุติดต่อเข้ามา เห็นว่าการรวบรวม Strike Force เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ เหรอ Defense Guard ก็ได้มาครบแล้ว Peacemaker ก็อยู่กับพวกเรา อีกไม่นานจะมีการอัญเชิญครั้งสุดท้าย และแผนการของพวกเราจะเข้าสู่ Final Phase โอ้ <laughs> นั่นจะไปไหนอะ แค่ไปเดินเล่นนิดหน่อย
ไรที่ 41 เอนิชิปะทะอามุ
ถ้าแผนเข้าสู่ขั้นสุดท้ายเมื่อไหร่ ลูน่าก็คง ลูน่ารอเดี๋ยวนะ ฉันจะช่วยออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
พอแค่นั้นแหละ
เอนิชิ
ห้ามเธอแตะต้องตัวเขาเด็ดขาด ลูน่าเป็นคนที่จะขาดไม่ได้สำหรับการเปิด Stride Gate ถ้าสูญเสีย Peacemaker อย่างเขาไป อุดมการณ์พวกเราจะไม่มีวันเป็นจริง ความปรารถนาของเธอด้วย
แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ตัดสินใจแล้ว ว่าต้องช่วยลูน่าให้ได้
คนที่ขวางอุดมการณ์ของพวกเรา จะต้องถูกกำจัดไม่ว่าจะเป็นใคร ซึ่งเธอก็ไม่มีข้อยกเว้น
ถ้าอย่างนั้น พวกเราสองคนมาเริ่มการพิพากษากัน ให้แวนการ์ดเป็นตัวตัดสิน ว่าใครกันแน่ที่ถูก ที่นี่นะเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดฉันชนะ นายต้องปล่อยลูน่าไป
และถ้าเธอแพ้ล่ะ
ฉันจะถอย อยากทำอะไรก็เชิญ Stand up
Stand up Vanguard
แวนการ์ด ผู้ตายที่ไม่ยอมตายกรูนัช
Enigmatic Assassin Ride Edge in the Darkness
Ride Parting Shade ขยับกรูนัสด้วย skill ผู้เริ่มต้น call ผีน้อยทอมมี่บราเทลส์โจมตีใส่แวนการ์ด
ป้องกัน
Parting Shade โจมตี
Ride Demented Executioner จากนั้น call โจมตีใส่ Vanguard
ป้องกัน
Executioner ที่เป็น rear guard โจมตี
Ride นักดาบโจรสลัดโคลัมบาด call แบนชีน้ำวน แบนชีเข้า soul ด้วย skill draw การ์ดหนึ่งใบ ขยับทอมมี่บราเทลส์ call รัมบิงเชด โคลัมบาดโจมตีแวนการ์ด รัมบิงโจมตี ตั้งแต่ตอนที่ใช้พลังไปในวันนั้น ลูน่าก็หลับมาตลอด ตอนนี้ลูน่าไม่มีสติอีกแล้ว กลายเป็นแค่เครื่องมือสำหรับ ใช้เปิด Stride Gate ลูน่าคนนั้น
Ride ชาลฮอตแวมเพีย Call เกลนเซนแวมเพีย skill ของเกลนเซน ดูการ์ด5ใบบนสุดของกอง เลือกการ์ดที่มี skill Darkness กี่ใบก็ได้ แล้วเอาเข้า soul พลังเพิ่มขึ้น 2,000 call ซักคิวบัสตาเดียว จากนั้นเกลนเซนโจมตี Vanguard
ป้องกัน
ชาลฮอตโจมตี skill ของซักคิวบัสตาเดียว เอาตัวมันเข้า soul draw การ์ด1ใบ พลังเพิ่มขึ้น 5,000
ไม่ป้องกัน
Twin Drive ได้แล้ว critical trigger ส่งพลังให้ดีมอนเต็ด critical ให้ชาลฮอต ดีมอนเต็ด
ได้แล้ว Heal Trigger damage อยู่ที่3-3 รูปเกมก็สูสีมาก แต่ว่า ก็แค่ตอนนี้แหละ นายยังคงไม่ลืมหรอกใช่ไหม ว่าฉันเองก็เป็น Peacemaker พลังของฉันน่ะเหนือกว่านายอยู่แล้ว Right เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืน Night Rose Strike Generation ราชาโจรสลัดผู้เรียกพายุกัช Strike Skill ของ Night Rose Call Gas Dragon จาก Drop Zone พลังเพิ่มขึ้น 2,000 Gas Dragon กลายเป็น Hollow skill ของกัชทำงาน เอาการ์ด2ใบจาก soul ลง Drop Zone จากนั้น Call Unit จำนวนเท่ากันจาก Drop Zone ทั้งสองใบเพิ่มพลังขึ้น 1,000 Retire กรูนัส ถึงจะถูกทอดทิ้งก็จะกลับมาใหม่ได้ทุกครั้ง นี่แหละ Grand Blue ไม่ว่ายังไงฉันก็จะต้องช่วยลูน่าโจมตี Vanguard skill ทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 3,000 เพิ่มอีก 5,000 จาก skill Hollow แล้วฉันจะทำให้ลูน่ากลับมายิ้มให้ได้ แก๊สโจมตี Vanguard skill ของแรมเพจทำงาน เอาแรมเพจเข้า soul draw การ์ดหนึ่งใบ กัชพลังเพิ่มขึ้น 5,000
Perfect Guard
Rumbling Shade โจมตี skill ทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 2,000
ป้องกัน
หน่อยแน่ ได้แค่ damage เดียวเองเหรอ
การช่วยลูน่า
อ๋อ
นั่นก็คือการปิดประตูสู่อนาคต พ่อแม่เธอจะไม่ฟื้นขึ้นมา จะเอาแบบนั้นแน่เหรอ และนี่คือบทลงโทษสำหรับผู้คิดทรยศคัมปานี Strike Generation ม่านเล็กผู้ทรยศแห่งเลือดสดใหม่เฟรเดริก Stride skill Soul Charge เมื่อเฟรเดริกโจมตี อีกฝ่ายเลือก rear guard หนึ่งใบ แล้ว retire ซะ skill ของ Dimension Creeper Soul Charge ใช้อีกครั้ง skill ของ Dimension Creeper Soul Charge จากนั้นใช้ skill ของเฟรเดริก เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือ เอาเข้า soul Soul มีการ์ด12 ใบ พลังเพิ่มขึ้น 12,000 จากนั้น rear guard ในแถวหน้า พลังเพิ่มขึ้น 5,000 skill Darkness ของดีมอนเต็ดพลังเพิ่มขึ้น 5,000 แล้วนี่เธอพร้อมจะตัดใจเรื่องพ่อแม่แล้วเหรอ
Intercept Shield เพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย skill
เฟรเดริกโจมตีใส่ Vanguard skill ทำงาน อีกฝ่ายเลือก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ แล้ว retire
ไม่ป้องกัน
Triple Drive ได้แล้ว Stand Trigger Stand เกรนเซนพลังเพิ่มขึ้น 5,000 Second Check Third Check ได้แล้ว Critical Trigger เดมอนเต็ดพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ส่วน Critical ให้เฟรเดริก เพื่อจะช่วยพ่อแม่ และยอมเป็นศัตรู กับโลกนี้ทั้งใบ เธอเลือกชีวิตแบบนั้นมาตลอด แล้วจะมาเปลี่ยนใจเอาตอนนี้หรือไง
5 damage เหลือ rear guard อีก2ใบ
เดมอนเต็ดโจมตี
Generation Guard มังกรสร้างศพที่ถูกกัดกิน Deep Corpse Dragon
เกรนเซนโจมตี
ป้องกัน นายพูดถูกแล้วล่ะ
เนาะ
ฉันใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอด ยอมแลกด้วยทุกอย่าง เพื่อช่วยพ่อแม่ให้ได้ กลืนกินความสิ้นหวังแล้วลุกขึ้นมา เพราะบัดนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้ว Strike Generation ราชาโจรสลัดหมอกมายา Night Rose Strike Skill Call Gas Dragon จาก Drop Zone พลังเพิ่มขึ้น 2,000 Hollow จากนั้น Call Gas Dragon จากมือ Hollow Call Tommy Battles ตอนนี้ฉันก็เหมือนเดิม ยังไงก็ต้องช่วยพ่อแม่ให้ได้ ไม่มีวันท้อใจเด็ดขาด skill ทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 3,000 อยู่ในสภาพ Hollow พลังเพิ่มขึ้น 5,000
ไม่ป้องกัน Damage Check ได้แล้ว Critical Trigger ชาราฮอตพลังเพิ่มขึ้น 5,000
ราชาโจรสลัดหมอกมายา ไนโรสโจมตีใส่ Vanguard skill ทำงาน กอสดราก้อนกับเดโกรโบนจาก Drop Zone แกสดราก้อนกลายเป็น Hollow แต่ฉันเพิ่งรู้ตัว การสังเวยลูน่าเพื่อเป้าหมายนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งผิด แต่ฉันเพิ่งรู้ตัว การสังเวยลูน่าเพื่อช่วยพ่อกับแม่ของฉันนั้น มันเป็นสิ่งผิด
Generation Guard สุภาพบุรุษรัตติกาลแซงชแมง เมื่อมีการ์ดใน soul 10ใบขึ้นไป shield เพิ่มขึ้น 10,000
Triple Drive เอ๊ะ หน่อย Third check ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Gas Dragon อีกแค่ damage เดียว มีการโจมตีอีก2 ครั้ง ต้องทำได้ พลังเพิ่มขึ้น 8,000 ด้วย skill
ว่าที่ Peacemaker อย่างเธอหรือคนอื่นๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย คุณเมียวจินเองก็เหมือนกัน แต่มีลูน่าคนเดียวที่ไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะพลังใจของลูน่าหรอกเหรอ
ไม่มีทางหรอก
การทำให้ความฝันของโจโนะอามุเป็นจริง ก็คือการปกป้อง Stride Gate เอาไว้ นี่คืออนาคตที่ลูน่าปรารถนา เพื่ออนาคตที่ทุกคนจะมีความสุขได้ ลูน่าได้เลือกที่จะสละตัวเอง มันน่ายกย่อง นั่นเป็นการกระทำที่มีเกียรติ
หนวกหูน่ะ เงียบไปเลย Gas Dragon โจมตีใส่ Vanguard พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย skill สำเร็จ
ป้องกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะปกป้องลูน่า เพราะนี่เองก็เป็นการชำระบาปของฉัน
ชำระบาป หมายความว่ายังไงกัน
ตอนฉันยังเด็ก ฉันป่วยเป็นโรคร้ายแรง มีโอกาสรอด 50-50 ถ้าทอยลูกเต๋าแล้วออกคู่ก็รอด ออกขี้ก็ตาย คิดง่ายๆได้ตามนั้น ชะตาของฉันตอนยังเด็ก เหมือนเป็นแค่ของเล่นของคนเบื้องบน วันคืนของฉันว่างเปล่ามาตลอด
โอ๊ยขอบใจมากนะ <laughs>
เด็กผู้หญิงคนนั้นป่วยเป็นโรคเดียวกับฉัน พวกเรากลายเป็นเพื่อนสนิทกันแทบจะในทันที
ฮะ
แต่เคียวของยมทูต ก็ไม่เคยห่างไปจากคอของพวกเรา
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เหรอ ฉันจะเหลืออีกกี่พรุ่งนี้กันนะ
ฮะ
มันจะมีอนาคตสำหรับพวกเรารออยู่จริงๆเหรอ
ต้องมีสิต้องมีแน่ๆไม่ต้องห่วงแล้วนะ ฉันจะคอยปกป้องเธอเองอะ
มันเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกที่อยากปกป้องเขา แต่จากนั้นไม่นาน หลังจากนั้น ฉันก็หายจากโรคร้าย เพราะยาใหม่ที่เพิ่งพัฒนาเสร็จ ชีวิตของเด็กคนนั้นกลายเป็นเครื่องสังเวยให้ฉันรอดชีวิตมาได้ เด็กสาวที่สาบานว่าจะปกป้อง แต่สิ่งที่ถูกปกป้อง กลายเป็นชีวิตของฉันเอง เขายอมสละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้ฉันอยู่รอดต่อไป สละชีวิตเพื่อมอบวันพรุ่งนี้ มอบอนาคตให้ฉัน จากนั้นฉันก็ได้พบกับเมียวจิน ซาบซึ้งในอุดมการณ์ และเชื่อว่า อนาคตที่ทุกคนจะมีความสุขสามารถเกิดขึ้นได้จริงด้วยแวนการ์ด ถ้าโลกแบบนั้นเกิดขึ้นจริง คนที่ต้องทนทุกข์แบบเด็กคนนั้นก็จะไม่มี ทุกคนในโลก จะได้พบกับอนาคตที่สงบสุข เพราะฉะนั้น ฉันจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้อนาคตนั่นเกิดขึ้นจะต้องแลกด้วยอะไรก็ช่างขอแค่มันกลายเป็นจริงขึ้นมาก็พอและต่อหน้าฉัน ก็คือยูมิสกิลูน่าคนนี้ เด็กสาวที่ยอมสละตัวเองเพื่ออนาคตของคนอื่น ฉันจะปกป้องเขาเอง Stand and draw
เอนิชิไม่มีการ์ดบนมือ ป้องกันได้หมดแน่
สัจธรรมของโลกนี้กำลังกระซิบ ว่าที่ฉันทำมันถูกแล้ว Stride Generation ผู้จมลึกลงในบาป ชารฮอต Stride Skill Soul Charge เอา Dimension Creeper จาก soul ลง drop zone Soul Charge skill Darkness ของ Enigmatic Assassin call จาก soul เมื่อเริ่มการต่อสู้ เมื่อมี soul 15 ใบขึ้นไป พลังเพิ่มขึ้น 15,000 ทำไมถึงมาขวางลูน่าล่ะ ทำไมถึงไม่เข้าใจสิ่งที่ลูน่าทำ ลูน่าเสียสละตัวเอง และเพื่อใคร ก็เพื่อโลก เพื่อเธอนั่นแหละ
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น ไม่อยากได้อนาคตที่ลูน่าต้องสละตัวเอง ที่ฉันต้องการ คืออยากให้ลูน่าฟื้นขึ้นมา
เธอเนี่ยน่าสงสารนะ ที่ไม่เข้าใจความยิ่งใหญ่นี่เลย เธอมันไม่คู่ควรกับที่นี่ ผู้จมลึกลงในบาปชลฮอตโจมตีใส่ Vanguard Darkness เอา rear guard ทุกใบเข้า soul พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้น retire rear guard ทุกใบของอีกฝ่าย
ว่าไงนะ
ไม่สามารถใช้การ์ดผู้พิทักษ์ปกป้องการโจมตีนี้ได้
เท่ากับใช้ Perfect Guard ป้องกันไม่ได้ จะต้อง ไม่แพ้ ไม่อยาก แพ้เลย ไม่อยากสูญเสีย ความอบอุ่นนั้นไป ไม่อยาก ให้ลูน่าไปไหน
การพิพากษารู้ผลแล้ว โจโนะอามุ เธอหมดคุณสมบัติที่จะอยู่กับคัมปานี ไสหัวไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ลูน่า
เธอเลิกขัดขืนสัจธรรมของโลกได้แล้ว ไปซะ ไสหัวออกไป เธออาจรู้สึกทรมาน แต่อนาคตสมบูรณ์แบบจะมาเยือนแน่นอน ขอแค่เธอรอ และสุดท้ายเธอจะมีความสุข เหมือนที่ลูน่าต้องการ
ต่อไป ผมอยากใช้โอกาสนี้ แนะนำให้ทุกท่านรู้จักประธานสูงสุดคนใหม่ ของคิบะโฮลดิ้ง เชิญทุกท่านพบกับ คุณชิโนโนเมะโชมะ
<laughs>
サンライズ地平を破ってほら生まれる太陽みたいにみんな毎日 brand new stand up だから昨日のティアドロにとらわれずになんだってやれちゃう。まっさらな気分で Ready go 瞳を開いてね、心を澄ましたらイメージが夢へと導くよ。君と行こう、駆け上がるよ Next stage ぎゅっとぎゅっとハートで目をつなげば向かい風さえ味方になるね。ドキドキもシェアしてゆこうよ。初めてよりもっと先の初めて飛べそうな勇気予感で終わらせないリアルにいっぱい奇跡の夢よしたよ今 I promise you。
ไม่เหลือที่ไหน ให้ไปได้อีกแล้ว ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย
เอายังไงดีนะ มีอะไรเหรอ สถานการณ์ของพวกเราช่วงนี้ มันอาจจะราบรื่นเกินไปหน่อยนะ แล้วมันเป็นปัญหาตรงไหนล่ะ ก็แบบนี้มันน่าเบื่อสุดๆเลย ไม่สนุกเลยสักนิด จนอยากจะเชือดใครทิ้งสักคนหนึ่งนะ